สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนานิตยาวันนี้นะคะ คลิปนี้ใครที่ไม่อยากให้สัตว์มีพิษเข้าบ้านนะคะ ก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เป็นว่านป้องกันงู ป้องกันสัตว์มีพิษเข้าบ้านนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ใครที่งูเข้าบ้านบ่อยๆนะคะ ก็หาปลูกไว้เลยนะคะ ว่านชนิดนี้เรียกว่าว่านพญาลิ้นงูนะคะ ว่านพญาลิ้นงู หรือชื่ออื่นเรียกว่าว่านเขี้ยวงูนะคะ ก็ ลักษณะเป็นไม้ล้มลุก อายุหลายปีลำต้น เป็นหัวลักษณะคล้ายหัวหอมนะคะ อยู่ใต้ดินสูงไม่เกิน 30 เซนติเมตรนะคะ ก็จะมาดูหัวกันนะคะ หัวว่านชนิดนี้ ลักษณะเป็น คล้ายหัวหอมหัวใหญ่นะคะ อยู่ใต้ดินตัวนี้ลักษณะเช่นนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือหัวของว่านชนิดนี้นะคะ ก็เกษตรบ้านนา มาเทให้ดูนะคะ ตัวนี้ แบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าว่านพญาลิ้นงูนะคะ การปลูกตัวนี้จะชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี แสงแดดครึ่งวันนะคะ ขยายพันธุ์โดยการแยกหัว เขาจะมีหัว เล็กๆออกด้านข้างอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะขยายพันธุ์โดยการแยกหัว ปลูกเป็นไม้ประดับได้นะคะ เพราะว่าเวลาเขาออกดอก ดอกจะสวยนะคะ อันนี้ ความเชื่อนะคะก็คือเมื่อหัวว่านนี้ ติดอยู่กับตัวผู้ใดนะคะ ไม่ว่าจะไปในตามป่าเขาลำเนาไพรนะคะ ก็ ตะขาบงู ไม่สามารถกัดได้นะคะ เพราะว่าจะกลัวว่านนี้ ฉะนั้นใครที่เดินเข้าป่าเข้า พงนะคะ สามารถนำติดตัวไปได้ สัตว์มีพิษไม่เข้าใกล้นะคะ ว่านชนิดนี้ก็สรรพคุณ มีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณเลยนะคะ ถ้าปลูกว่านนี้ไว้ในบ้านใด งูจะไม่เข้ามารบกวนในบ้านนั้นนะคะ หากแม้นว่าถ้าถูกงูหรือสัตว์มีพิษกัด ก็ให้นำหัวว่าน ฝนกับน้ำมะนาวทาบริเวณที่ถูกงูกัดหรือตะขาบกัดทันทีนะคะ ตัวนี้จะแก้พิษได้ทันทีเลยนะคะ ก็เป็นว่านดีของไทยอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่บอกสืบต่อกันมานะคะ คนโบราณก็ ย่อมมีที่มาที่ไปเสมอนะคะ ความเชื่อนี้มีมาแต่โบราณนะคะบางท่านก็จะเรียกว่านนี้ว่าว่านเขี้ยวงูนะคะ ก็ มีหน้าตาเป็นแบบนี้ใครที่มีอยู่แล้วยังไม่รู้จักยังไม่รู้ชื่อนะคะก็ ในคลิปนี้ก็คงจะได้รู้ว่าว่านพญาลิ้นงูนะคะเป็นแบบนี้หรืออีกเรียกอีกอย่างว่าว่านเขี้ยวงูนะคะก็ป้องกันงู ป้องกันสัตว์มีพิษเข้าบ้านนะคะถ้าบ้านไหนมีอยู่ก็งูจะไม่เข้าบ้านนะคะตัวนี้ป้องกันสัตว์มีพิษได้เป็นอย่างดีนะคะเอาละค่ะเกษตรบ้านนานิตยาวันนี้ก็มาให้ความรู้ในเรื่องของสมุนไพรเพิ่มอีกหนึ่งชนิดนะคะเป็นว่านที่ช่วยป้องกันงูไม่เข้าใกล้นะคะจะเข้าป่า เข้าดงนะคะพกติดตัวไว้ ก็จะ ไม่กล้าเข้ามากัดนะคะเพราะว่าเขาจะกลัวว่านชนิดนี้ นะคะก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้สำหรับ คลิปนี้นะคะ ว่านพญาลิ้นงูก็เพื่อนๆไปหาปลูกนะคะไว้ประจำบ้านเรือนเลยนะคะงูไม่เข้าใกล้ คลิปนี้ก็คงลาไปก่อนแล้วค่ะเกษตรบ้านนาหากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกษตรบ้านนานิตยาด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ